บทสรุปประกันชีวิตหนึ่งล้านของแตงโม ล่าสุดแม่ภนิดาส่งให้ลูกกระติกแล้ว เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่กองบังคับการสืบสวน นางภนิดา ศิริยุทธโยธิน หรือคุณแม่ของแตงโมนิดา ได้ขับรถยนต์ส่วนตัวมาเพียงคนเดียว ก่อนมีตำรวจหญิงลงมารับที่บริเวณลานจอดรถ จากนั้นนางภนิดายื่นถุงเอกสารสองถุง ถุงแรกเป็นถุงใบเล็กสีน้ำเงิน ส่วนถุงที่สองเป็นถุงผ้าสีขาวขนาดใหญ่ ก่อนคุณแม่แตงโมจะโบกมือทักทายสื่อมวลชน พร้อมกับระบุสั้นๆว่า เดี๋ยวจะลงมาให้ข้อมูล ขอขึ้นไปพบกับเจ้าหน้าที่ก่อน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีเดินทางเข้ามายังกองบังคับการสืบสวน บชภหนึ่ง ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที พบว่ามีตำรวจจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเข้ามาด้วยสองนาย ก่อนจะลงมาในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเบื้องต้นทราบว่าคุณแม่ของแตงโมได้นำใบมรณบัตรและกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุวงเงินคุ้มครองหนึ่งล้านบาทที่รายการหนึ่งเคยมอบให้กับแตงโม ก่อนดาราสาวจะมอบให้กับลูกสาวของกติก ซึ่งเป็นลูกบุญธรรมของแตงโมเป็นผู้รับผลประโยชน์ โดยนำเอกสารฉบับดังกล่าวมามอบให้กับพนักงานสอบสวน เพื่อส่งมอบให้กับกระติก เนื่องจากกระติกไม่เคยติดต่อหรือพูดคุยกับคุณแม่ ตลอดจนคุณแม่อยากให้ลูกสาวของกระติกได้รับผลประโยชน์ดังกล่าว จึงเดินทางมาในวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ